พิจิตรมันเป็นจังหวัดที่มีไซส์ที่ค่อนข้างเล็ก แต่จริงๆโดยโดยสภาพจังหวัดเนี่ยมันก็สามารถพัฒนาได้เยอะ อย่างมันมีเรื่องบึงสีไฟเนี่ยที่พัฒนาจนถึงขนาดที่จังหวัดข้างเคียงต้องมาต้องมาเที่ยวเนี่ยเพราะว่ามันมีงบประมาณมาเยอะคนมาเที่ยวบ่อยแบบนี้นะครับมีบอลลงบอลลูนมาเปิดที่บึงสีไฟเนี่ยแต่ปัญหาคือพิจิตรมันก็ยังไม่ใช่เมืองที่เราเรียกว่าเมืองรองด้วยซ้ำนะครับมันไม่มีเซ็นทรัลไม่มีสนามบินภาพมันเลยกลายเป็นเมืองที่ยังผูกอยู่กับความเป็นความเป็นเกษตรกรรมอยู่สูงและเราเห็นแคนดิเดตที่ลงอบจในครั้งนี้มันคือแคนดิเดตที่คนนึงมี background มาจากข้าราชการตำรวจในทางหนึ่งก็จะมี connection กับพวกกลุ่มข้าราชการมาก่อนเคยอยู่พวกสืบสวนตำรวจภูธรภาคหกอะไรพวกนี้มาก่อนเนี่ยก็จะมี connection กับทั้งส่วนราชการในขณะที่อีกคนนึงเนี่ยนะครับผมก็ทำธุรกิจจริงๆก็เป็นธุรกิจของตระกูลแหละนะครับผมพวกอสังหาริมทรัพย์กิจการโรงแรมเป็นเจ้าของตลาดไทยด้วยเนี่ยนะครับผมก็เป็นภาพของนักการเมืองท้องถิ่นสองกลุ่มและการเดินงานท้องถิ่นเนี่ยมันมีการแข่งกันที่ค่อนข้างหนักพอสมควรในพิจิตรนะครับแต่ก็แข่งกันกันแบบแบบลักษณะของการเมืองเก่าก็คือแข่งกันดึงตัวคนคุมคะแนนเพราะว่าถ้ามันเป็นบ้านเดียวกันเนี่ยแล้วต้องสปลิตเป็นสองสายเนี่ยมันทำให้ลูกน้องเนี่ยต้องเลือกข้างว่าคุณจะไปอยู่ข้างนายกคนเก่าหรืออยู่ข้างหลานของประดิษฐ์ภัทรประสิทธิ์อย่างเงี้ยอันนี้คือฝั่งที่สนใจทางการเมืองแต่ส่วนที่น่าสนใจ <laughs> ส่วนสำคัญของฝั่งพิจิตรเนี่ยคือฝั่งที่ไม่สนใจทางการเมืองนะครับมันเกิดกระแสของการที่ไม่ไม่กลับไปเลือกจริงๆอ่ะมันมีงานวิจัยอันนึงเขามาศึกษาเรื่องคน first time voter นะครับในการเลือกตั้งระดับชาติเนี่ยเขามีมุมมองต่อการเมืองในปัจจุบันยังไงแล้วก็พบว่าคนที่เป็น first time voter คือเลือกตั้งครั้งแรกในการเลือกตั้งปีหกหกเนี่ยเขาตื่นตัวทางการเมืองมากเลยโอ้โหเขาเห็นการอยากเห็นการเปลี่ยนแปลงอะไรเต็มไปหมดเลยแต่พอไปสำรวจในปัจจุบันเนี่ยมันกลายเป็นว่าช่วงเวลาปีกว่าหลังจากการเลือกตั้งระดับชาติความสนใจทางการเมืองเขาต่ำลงไปมากเพราะว่าเขาผิดหวังจากการเลือกตั้งคนที่เขาอยากเลือกก็ไม่ได้เป็นนายกนโยบายที่มีการถกเถียงกันในเวทีดีเบตต่างๆก็ไม่ถูกนำมาใช้หรือถูกนำมาใช้แบบนิดๆหน่อยๆแล้วก็ผิดหวังจากแคนดิเดตที่ตัวเองเลือกไปด้วยในบางคนจนสุดท้ายเนี่ยภาพภาพของความสนใจทางการเมืองของ voter ที่ไม่ไม่ใช่ระดับแบบระดับไปช่วยงานสสนะครับคือ voter ที่เป็น first time voter ระดับบ้านๆเนี่ยเขาสนใจทางการเมืองน้อยลงจริงๆและไอ้ภาพตรงนี้มันมันกระทบหมดทั้งในโซนภาคเหนือตอนล่างเลย